ตั้งนั่นแหละเรื่อยๆเอาเรื่อย
เออ
เอาเร็วเอาเร็ว
เรื่อยๆเรื่อย เอากินเลย เอากินใจเลย ครับ เอากินใจเลย ก็ติดนี่แหละดินนี่ด้วยเราเลยหักไอ้นี่ไม่ได้หักยาก
ใครต้องถอยมั่งวะน้องใคร
จมเลยนี่จะเอาไม่อยู่เหรอ
ใครจมใครจม
ดูครับเสียรงถล่มคอกหมู
เขาไม่ว่านี่
จะว่าอะไรนั่นน่ะเจ้าของเสื้อเหลืองยืนนั่นน่ะ
ไม่หรอกเจ้าของเขาก็ใส่ไปแล้วด้วยเหรอ
ไม่พ้นอยู่ดีเลย
เจ้าของเขาเปิดได้แล้ว เขาไม่ว่าจริงนะ
มาแล้ว
ไม่จะไปว่าอะไรดูเจ้าของยืนอยู่นี่น่ะ
เจ้าของเจ้าของเขาเปิดได้แล้ว
โอ้
น่าจะรถเข้าได้น่ะ คนไม่งใจหมดเลย ไปทำไม
ไอ้ซุ่มเจ็บพอบ
รอดูเสียแจ็คดำโดงนะฮะ
ได้สอง กีฬามวยเจโน ดาวโยได้ซุ่มตีซันไอ้ดูบ้านไปนะไอ้บ้านไปดูหมด
โอ้มือสั่นแล้วหาแนวถอนไหม
สาม พี่นายได้คลิปเด่นแล้วนี่พี่นายที่ถ่ายแล้วนี่
ใหญ่ จะจบไป
ไม่เอาหรอกเทนี่แหละ ช่วยเทเทแจ็คก่อนเดี๋ยวมันตก หน้าตกครับหน้าตก แรงพูดรถแรงพูดมาเลยมาเลยถอยเลยถอยอย่างเดียว ถอยอย่างเดียว ถอยอย่างเดียว ลาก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 ช่วยลากช่วยหน่อยเดียว
โอ้แรงแรง
เออตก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 
โอ้เสียแจ็คออกรถคันไหนมานี่แรงทุกคันเลยนะ ตั้งแต่ฟูโซแล้ว
น้องอะไรน้องบลูเบอรี่ พอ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 
น้องน้องฟาลั่นน้องฟาลั่น
ฟาลั่นเนี่ยเปลี่ยนชื่อแล้วนี่ เลยรอยนั่นแหละรอยนั่นแหละไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลย พอดพอดพอดพอใจเลยมาเลยมาเลย อย่ากระชากแรงละ ขึ้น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 ล้อขึ้นล้อ
นี่
อันนี้รอบที่เท่าไหร่แล้วนี่
หักหักตรงตรง
โอ้
นู
หมดแรงครับ
โอ้
น้องฟ้าลั่นเสียแจ็คหมดแรงครับหมดแรง พี่แจ็คพี่แจ็คพี่แจ็คเดี๋ยวเดี๋ยวลากเลยลากเลยลากลากลาก
ลากถอยหลัง
ลากถอยหลังเลยพ่อพ่อ ลากถอยหลังเลย
ไม่อยาก
ลงถ่ายแต่รถ
ไม่อยากจะโชว์จริง
ขับรถถ่ายครับนี่จะลากน้องฟ้าลั่นเสียแจ็คครับ ไปไปเนี่ยลอกลากกันไปแล้ว
ยังไม่มีคนขับเลยใช่ไหม
ลากกันไปแล้วรถแรง ขึ้นล้อแต่ใจ
ไปเรื่อยๆเด้อไม่ต้องเหยียบมาก
ขึ้นล้อเราวิ่งใจ
แป๊บแป๊บแป๊บ
ขึ้นล้อกลับมาคืนนิดหนึ่งเอาไป
อ้าวไป
ไปเลยคือไปเลย โซ่หลุดโซ่หลุดโซ่หลุด โซ่หลุด
อันนี้เพนพาได้วะ
โซ่หลุด เอามาดูรอบสองครับ โอ้โอ้ เทสักนิดหนึ่งไปเทสักนิดหนึ่งไป บอกเทสักนิดหนึ่งไป จะถึงที่ไหมครับดู
คุณพวงอะไรหมดเลยคืนให้พ้นก่อน
ฟ้าลั่นฟ้าลั่น เป็นอย่างว่า หักหมดหักหมดไม้หักหมด โอ้ แรงรถแรงครับสิแจ็ครถแรงครับ ได้แล้วครับ หนืดครับหนืด
ร้อยเก้าห้า แจ็คถอยแจ็คถอย โอ้โห
ลาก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 เหมือนเดิมเดี๋ยวเดี๋ยวไว้ ไว้ลากลากลาก เออไม่ต้องชาก เออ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 ลากเอา ลากเอาลากเอา พอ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 ก่อนเจ็ดพอก่อน มันจะต้องลากขึ้นแล้วเนี่ย รถคงกุยลากลาก ลากแน่นอนรถคงกุยลาก ลากเลยเดี๋ยวเพลาขาด เจ็ดใส่ด้วยเจ็ด เออไม่ต้อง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  ยกให้สุดเลยยกให้เออยกให้สุดเลย เออขยับมานี่วะรถนะ รถไทยขยับมาทางนี้หน่อย ต้องลากออกอีกแล้วครับ ฝนก็จะมาครับนี่ฝน เดี๋ยวดับดับ หรือดำจาก ไอ้วายทำเล่นเลย ไม่ได้ ไม่ได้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  ขึ้นแล้วครับ จะได้เทไหมเนี่ยสองคันสามคันเนี่ยจะได้เทไหมนี่ <laughs> เจ็ด สองคันที่เหลือจะได้เทไหมเนี่ย มืดก่อนด้วยนี่ ต้องลากทุกคันเลยครับ ที่เทก็น้ำจะไหลมากันนะ ฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ